สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC มื้อนี้มาพาครัวแลงของอาจารย์นักดนตรี
สวัสดี
สวัสดีครับ มื้อนี้ได้ปลามาพี่น้อง หมานปลามา
มาไม่ทัน ถ้ามาทันก็ได้อีก
สิก้อยปลา
มากันค่ำ
อันนี้หมักไว้แล้วนะ หมักแบบมันน่ะแซ่บดีวะ
ก้อยปลาใส่หมดแดง
เขาจะเอาไปทอดแน่ อย่างแน่ก็แล้วแต่ละ จะเฮ็ดให้แล้วก็แล้วแต่นะครับ
แผนกฟักพี่น้อง พุ้น พุ้นเห็นบ่พุ้น นั่นคือแผนกฟัก
อันนี้แม่นอาจารย์นักดนตรีบ่ ถามพี่น้องเบิ่งดูเอา
เออ อันนี้แม่นอาจารย์นักดนตรีบ่พี่น้องนี่
ฮู้ดีครับ
คล้ายๆ คือจั่งกับบวชสึกใหม่บ่หนึ่ง ผมก็บ่มี มื้อนี้เมนูก้อยปลา อาหารแลงคือก้อยปลา ก้อยใส่มดแดง โอ้ย
ขนได้ไหม ไปติดแต่รถไว้ ซื้อบ่ขนได้เว้ย
พัน
เดินมา
มดแดงบ่
ฟันไม้พวกยูคาพวกอะไรนี่ไง
โอ้ ขนแน่
ไม่ได้นั่น
มันเป็นหนองธรรมชาติบ่ คือหนองนั่นนี่ ผู้ไป ผู้ตึกไหม ไผเป็นผู้ตึก
อันนี้มันเป็นหนองธรรมชาติ
ไผเป็นผู้ตึก
เจ้า
จังว่าผมบ่ฮู้ครับ จะไปมา
จากนี่ไปไกลไหม
ไปไหนครับ
จากที่นี่ไปหาปลา
บ่ฮู้ครับ เจ้าคนไผมา
หนองใหญ่บ่ตะวัน
โอ้ย เป็นคลอง
เป็นคลองบ่
ห้วยนี่ละ
โอ้
จากนี่ไปที่หาปลา
เป็นห้วยธรรมชาติแม่นบ่ ปลาธรรมชาติบ่นี่
ปลาธรรมชาติ
ปลาขึ้นมาจากซีบ่ปลานั่น
แม่นขึ้นจากซีล่ะ เขาเจ้าสูบน้ำใส่
เขาเจ้าบ่ได้ไปให้เขาบ่
อ๋อ
น้ำมันลดลง
น้ำมันเลย น้ำได้ลด ปลาค่อมีบ่
บ่ได้ไป ผมบ่ได้ไป
บ่ค่อยเห็น
ครับ งอนเนาะ
เอาปกติปลาค่อมันหลาย
หลายแต่ปลาขาว
นี่
นี่แหละปลาขาวนี่หลายครับ
ปลาค่อบ่เคยเห็นบ่
หว่านแหปุ๊บ เต้นดงเด้งดงเด้ง
โอ้ เจอแห 2 เซนครึ่งผมมาใจเอาเลย
โอ้ย 2 เซนครึ่งมันน้อยโพด มันคัน
เออ คัน ซ้ำนี่ก็ติดได้หมด
มันหยาปลากระแยง
ให้มันใกล้บ้านนี่ โอ้ย มาตึกว่าซ้อน
ปลากระแยง
มันเป็นปลาเจ็ดทีไหมพี่น้อง ปลานี่มันขึ้นจากปลาน้ำชี
โอ้ย เดี๋ยวๆ ดีนะชักขึ้นมาถลัก
มันเป็นปลาคอน้ำไหลตก
โอ้ 2 เซนครึ่ง
ถนนเส้นเครื่องในย่างซุมหน่อยนี่ล่ะ
บ่เป็นตะมันเด้อวะ
พ่อใหญ่แหลมอยากไปอีก
ครับ มื้อที่เฮาไปเล่นย่างซุมหน่อยเนี่ย
เออ
มื้อนั้นก็ได้หลาย แต่มื้อนี้ก็เลยไปอีก
บ่เห็นปลาค่อบ่อนเล่นบ่
น้ำมันไหล ไหลลง มันตน
เที่ยวก่อนได้ปลาขาว เที่ยวนี้
เบิ่งนี่มันเลิกแล้ว ตัวมันยังมือหมดแล้ว เบิ่งน้ำตน
ปลาขาวมันอยู่ใต้ขอน
แต่ว่าหม่อง
โอ้
ไปน้ำคลอง
คือบ่บ้านใส่หม่องเก่า
คันว่าแต่ว่านกวมไม่
ออกจากนี่ไปประมาณ 2 กิโลกว่าก็มีหนองใหญ่ขวามือนี่
โอ้ ถ้าหนองใหญ่
มีปลาไหมนี่ ปลามีไหมนี่
มี นี่
ถ้าหนองใหญ่ หนองใหญ่บ่อยากหาไหม มันนั่น
ปลามันสั่น
บ่ขอนบ่ห่มไหม
ปลามันสั่นบ่
คันจังซี่มันไปเอาไง
หนองใหญ่อยู่นี่นี่
ฮ้อนก็ไปอาบน้ำ
น้ำมันก็เริ่มลดลงแน่ แต่ว่าหม่องเลิกก็เลิกอยู่ดอก แต่ว่าไปงุ้มบ่นำฮอยตีนก็ได้นะ งุ้มบ่นำฝั่ง
โอ้ย แสดงว่าปลาหลายแท้
ว่าแต่เฮามือเฮาซ้าวไปเต้นลง
ปลาหลายครับ ปลาหลายครับ
หลายตัวเนาะ
จากนี่ไปหลายกิโลไหม จากนี่ไป
สร้างบ่ไกลบ้านแท้
นึกว่าบ่ไกล ไปเบิ่งอันตั้งอันนั้น 32 ป่ะ ว่ามันไกลว่าแม่นเด้
32 กิโลอะ
32 กิโล
ปลา
จากนี่ไป
อุ้ย
ทีแรกว่ามันไกล ว่ามัน 20 กว่า
โอ้ย แต่ผมมาทัน
ไปนี่
มาทันเนี่ยไปรื้อหนองนี่นี่
ไปนี่ก็ไป
ใกล้ๆ นี่ แล้วพอตบอุ้มมาเลยนี่ ใกล้ๆ นี่
มื้อนี้คือก้อยปลาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ เมนูก้อยปลา
7 กิโล
ใส่หมดแดง
เลี้ยวซ้าย
มันก็ไกลแล้ว
เลี้ยวซ้ายไป มันข้ามนี่ไปบ่ได้เด้ มันมีหม่องข้าม
ยางทุ่งน้อยไปออกไปแค่ไอ้บ้านแค่น้อย ออกไปแค่น้อย
ออกไปบ้านธาตุ
ไอ้บ้านธาตุแค่น้อย ออกไปหนองเทาพวกนั้น เส้นนี้ ผมวิ่งมาส่งโลตัสนี่ เพราะวัง
ได้มดแดงใส่ไปเลย
ยังบ่มีเครื่อง ยังบ่มีหยังจักอย่างเลยป่าน
รถที่เขามาไงบ่เสียบี้อะ
ไปไปหาปลามานี่แม่ สุดยอดแท้
ว่านเป็น
โดนยืมมีดเอามาฟักปลาดิ
โอ้ย แต่ผมมาทัน แต่ผมไม่ทันไปตุ้มไหน ผสมชวาอยู่ตรงนี้
นี่อย่างว่า บอกว่าเอามีดมามันหนีเลยเฮ้ย
เอามีดละ
นี่หอมขีบปลาใส่หีบหรือเปล่า
เอ้ย
นี่หีบ
ปลาเจ้าไปเอาไสมาเนี่ยบอกแน่
โอ้ย เอารถไปส่งเพิ่นก็ยังว่า
เจ้าไปเอาไสมาบอกแน่ ว่าจะไปเอาไหม
บอกแน่
โอ้ รถก็หัวอยู่ บอกเอารถไปส่งเพิ่น
ปาด เจ้าไปเอาไสมานี่
เห็นแล้วเห็นตัวนั้นไป
บ่เคยเห็น
เจ้าไปเอาไสมานี่แม่
นี่ปลาในพี่น้อง ปลาในกับปลาตอง คือบ่ลาบ
ปลา เจ้าไปเอาไสมานี่ บอกแน่นี่ จะไปเอามื้อนี่
ปลาตองกาย หนองจังซี่มันต้องมีปลาขาวคือว่า แต่ว่าบ่ได้มันเนาะ
โอ้ ปลาขาวใหญ่
นั่นได้ถึงห้าหกตัวปลาขาวอะ
โอ้ย บ่อนเอาบ่อยู่สิดอก
ไม่ใครจับ ใช่ว่าบักโดนจับด้วยนะ
โอ้ย บ่ จนโดนบ่ได้เอา ฝีมือโดนนี่บ่ได้จับดอกปลาตัวนี้ อย่าไปคุย อย่าคุยไปลำตัวยาว
ปลาในพี่น้อง
สวัสดีครับ
ปลาใน
นี่คนจับนี่ เบิ่งพ่อดิ พ่อไปจับมานี่
ปลาในตัวนี้เล่าสิแล่นใส่ 2 โล 2 โลนี่
บ่อยู่ สามขึ้น
โอ้ นี่มือฟัก มือฟักก่อยมาแล้ว
ลาบเหนียวปลาตองคักขนาด
น้ำยังบ่ได้อาบ อาบน้ำแต่ละ พ่ออัน
น้ำแดงแดง
หลายบ่
น้ำมันไหลเพราะแต่มันแดง
โอ้ น้ำแดง
ผมเอาเสื้อมาจัดเลย
น้ำคลองอาบมาเนาะ
ไปใส่อีก
น้ำคลองคุณคนนี้ระบาดเลย
เอาพ่อข่อยเฮ็ดหยังน่ะพ่อ พ่อ นี่แม่กูบอกไปเฮ็ดนี่
ไหน
เพราะว่าต้มหัวมันบ่แม่นบ่
ปลากูต้มให้เขาคั่วแล้ว
เอาปลากาเหรอพ่อเอาไปยัง
ไปแล้ว ไปแล้ว
ปลาอะไรนะ
คัดเอาแล้ว
อันนี้ พ่อ อ่ะ คือบอกเล็กปิ้งเอา
ไอ้เติบ
ไม่ คือบอกเล็กปิ้ง ไอ้
เอ้า มันบ่
บ่แซ่บ
มันบ่ธรรมชาติเนาะ
เจ้าปิ้งแล้วเจ้าก็ถิ่ม เจ้าจะไปปิ้งมัน
ทีแรกผมว่าจะเอา
โอ้ย สองตัวนี่ก็ปลาพวกนี้บ่อยากดอก
อันหนึ่งเนี้ย
มันจะเสียสองตัวว่านุ้ยผู้กินเนาะ บัดขึ้นมาแล้วเอาดึกถิ่มไว้ พอแล้วเฮ้ย ผู้ใดเอาปลาถิ่มมานะ เดี๋ยวแล้วพากันหนีเหมือนบ่กินเดียวคนเลย
มันไกลอยู่เนาะ
มันกองเขาไว้ กองเขาไว้ กองหนึ่งแกยำเรียบเจ้าของมันเสียบเลย
ก็อาบน้ำนี่เนาะ อาบน้ำ
อ้อม
โอ้ มันเต็ม โอ้ แต่มา
นี่พ่อใช่จังนี่
คั่วปลาไว้
คั่วปลาไว้ทีหนึ่งเนาะ
พี่อ้อมด้วย
โอ้ย ปลาหนึ่งสุดยอด มีปลา มีปลา มีปลา
พี่อ้อมแล้ว
ปลานาง
หาอยู่ไม่ทันวะ
ปลานาง ปลากด ปลากระแยง
เฮ้ย
ปลาขาวเก
เออ ตี 4 ได้พี่ทัศน์ ตี 4 อ่ะ
ปลาสูตรนี่กำลังแสะหัวอยู่
เออ ตี 4 ครึ่ง ตี 4 ได้เลย
โอ้ย พ่อจะเทศอะไร จะไปเอามาแปะ เอาสาดมาแปะ สาดอื่นเลยนะ
นี่เอารถไปส่งเพิ่น เพิ่นสิถามหาหวย
แล้วแล้วละ ทีแล้วแล้วเนี่ย
เจ้าเว้าเล่นอยู่นี่
มันละเอียดโพดพ่อ มันละเอียดโพด
เนี่ยฟังได้ไหน ไปคั่นใส่มดแดงอยู่ เดี๋ยวมันก็แตก ไปคั่นใส่มดแดงแล้วมันก็แตกเองเนาะ ไปฟักอะไรก่อน
ละเอียดกว่านั้น
แต่คนเราคือจะบ่ได้กินง่ายดอกเนี่ย มดแดงบ่ทันได้มีอยู่
เห็นมดแดงอยู่ไสล่ะ
แตกแล้ว
เดี๋ยวไปซื้อเครื่องปั่นอยู่ ผมซื้อเครื่องปั่นอยู่ เวลาแล้วเอาปลาไปเดี๋ยวปั่นแม่มเลย ต้องฟัก เอาพ่อคือฟักละเอียดเหะ
ฮะ
พอ
เพราะว่าสิหั่นเอาพุ่นละ
มันหลายโพดเราก็เลย
อันนั้นมันไม่
เปล่า
โอ้ย มันอยู่ใกล้บ้านนี่ พากันเมาเลย หัวซักหัวขวบเลย เอาซื้อถังน้ำแข็ง
ผมบ่งึดหยังหรอกว่าที่ผมงึดเขาเจ้าบ่หากิน
เฮ็ดโพนน้ำแข็งมาใส่เลย
ผมตึกได้ เขาเจ้าก็ขี่รถไกลไปไกลมาซื่อ
ไกลซื่อวะ เขาเจ้าบ่หากิน อาจจะกินจนเบื่อบอกว่า
ผมก็งึดคือกัน
ไอ้นั่นโดยมากปลาหลาย เล่นปลาเขื่อนกัน
เออ
เขาเล่นปลาเขื่อนหลายๆ ราศีอะไรเงี้ยเขาไปที แล้วก็เขาบอกเดี๋ยวนี้เขาจะลงแพกัน
ไกลไปไกลมาฮอดบ่มีผู้ใดลงมาส่อง
เขาจะลง
มันเป็นสถานที่
จะลงหนองจ้าง
อันนี้มัน
เจ้า เจ้าเขาบอกผมที่ผมถ่าเจ้าแล้ว
คันจังอยู่บ้านผมบ่เหลือเด้นี่ มื้อนี้ได้มา มื้ออื่นมาคือเก่า มื้อฮื้อก็มาอีกคือเก่าเด้ จนว่าปลา จนปลาน่ะจนหมดกระหม่องพุ้นเด้
เอาดางกักมา กักนี่ตรงนี้ ตรงนี้ประมาณ 2 กิโลกว่าไปที่นี่
เอา โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ มื้อนี้กินก้อยปลาใส่มดแดงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เขาว่าปลาเลี้ยง
เรามาคลิปหน้าครับ
เอามาปล่อยทำไม